รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ผู้ชมที่มีอายุมากกว่า 118 ปีขึ้นไป ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม คำเตือน ควรมีบุตรหลานให้คำแนะนำ และคอยนั่งเป็นเพื่อนอยู่ข้างๆ ขอบคุณค่ะ โอเคครับ สวัสดีครับ จากคราวที่แล้วนะครับ ผมได้รางวัลด้วยนะครับเนี่ย เพราะว่าผมจัดการคุณพี่หมูป่าทั้งหลายสำเร็จ ดีใจกับผมไหมล่ะครับ <laughs> ว้าว ได้รางวัล นี่คือผมเอง และนี่คือรางวัลนะครับ โอ้ย โอเค ออกไปก่อนดีกว่า ชื่นชม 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 โอเคครับ คราวนี้เรามาดูกันว่า ผมจะต้องไปไหนต่อนะครับเนี่ย จากคราวที่แล้ว มันเหนื่อยจริงๆนะครับ คราวที่แล้วเนี่ย โอเค เอาชุดพยาบาลก่อน ปุ๊บ โอเคครับ คราวนี้ผมจะลอยไปไหนได้บ้าง เดี๋ยวมาดูก่อน ว้าว ตรงนี้ดีกว่าครับผม ว้าว อ้าว เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมต้องเข้าไปในนี้แล้วนะครับน้องๆ อ้าว ยังไงครับเนี่ย โอเคครับ ใครก็ได้นะครับ ใครก็ได้ช่วยที เข้าได้ไหมครับเนี่ย ให้ผมเข้าไปเถอะครับ ให้ผมเข้าไปเถอะครับ ผมทำอะไรสำเร็จ อ้าว เปิดประตูครับ คุณครับ เปิดประตูครับผม อ้าว อะไรเนี่ย แล้วผมต้องทำยังไง ผมต้องทำยังไงครับเนี่ย ว้าว ไปแล้วนะครับ บายบาย อันนี้สั้นหน่อยนะครับ แต่ว่าก็สนุกดีครับผม แล้วเจอกันนะครับ EP นี้ทำไมมันสั้นกระจิตเดียวขนาดนี้ <laughs> ไม่เป็นไรครับ น้องๆครับ รักทุกคนนะครับ โอเค ไปดีกว่า